สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะผมอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ ก็เป็นช่วงตอนหัวค่ำแล้วนะครับมังกรตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย อลังการมากเลยนะอาจารย์เจี๊ยบ
ใช่ใช่ค่ะชอบมากเลยสีสันสวยงามเลยค่ะ
ในวันนี้นะฮะผมก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับเพื่อจะไปทางภาคเหนือครับมี ภารกิจนะครับลูกค้าจ้างไปเราก็เลยต้องไปทางภาคเหนือแต่ก่อนที่เราจะเดินทางออกจากกรุงเทพในวันนี้ช่วงเช้าอาจารย์เจี๊ยบก็ได้มีการให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการรายหนึ่งครับเป็นธุรกิจนำเข้านะครับนำเข้าสินค้ามาขายเขาเนี่ยไม่ได้จบบัญชีมาและเขาก็มีการบันทึกต้นทุนและรายได้ของเขาเองแบบจดบันทึกความทรงจำอะสำหรับการบริหารกิจการของเขา แต่เขาก็เอาข้อมูลต่างๆส่งให้สำนักงานบัญชีทำบัญชีเพื่อออกงบการเงิน หลังจากที่เขาได้มีการจ้างทำบัญชีมาระยะเวลาหนึ่งแล้วผลปรากฏว่าด้วยความสงสัยของเขานะครับเขาไปเห็นตัวเลขที่แตกต่างกันระหว่างที่เขาบันทึกรายรับรายจ่ายกับที่สำนักงานบัญชีบันทึกรายรับรายจ่ายมันไม่ตรงกันเขาก็เลยเกิดข้อสงสัยและอยากจะหาคำตอบครับก็เลยไป search เน็ตแล้วไปเจอ Yellow ว่าขายคอร์สทำบัญชีธุรกิจนำเข้าส่งออกก็เลยไปซื้อคอร์สออนไลน์กับ Yellow มาแล้วก็ไปเรียนเรียนสักพักหนึ่งพอเรียนแล้วเนี่ย ก็ได้ข้อมูลจากอาจารย์เจี๊ยบมาไม่รู้อาจารย์เจี๊ยบสอนถูกหรือเปล่านะได้ข้อมูลจากอาจารย์เจี๊ยบมามีข้อสงสัยก็เลยไปถามสำนักงานบัญชี แล้วไปถามสำนักงานบัญชีก็ได้ตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งซึ่งเขาเริ่มเกิดความสับสนมากกว่าเดิมเพราะว่าอาจารย์เจี๊ยบบอกใช้อัตรานี้แต่สำนักงานบัญชีใช้อัตรานี้ก็อยากให้อาจารย์เจี๊ยบเอามาแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่ทำธุรกิจนำเข้าในเรื่องของที่เขามาปรึกษาเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยนะจริงๆหลายเรื่องนะ
ค่ะ
เรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยมีประเด็นอยู่ด้วยกันสองประเด็นใช่ไหมอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะอาจารย์
สองประเด็นนี้เอาประเด็นแรกก่อนเลยก็คือเขาบันทึกต้นทุนสินค้าผิดพลาด
ค่ะ
ข้อมูลที่สำนักงานบัญชีบันทึกต้นทุนให้กับข้อมูลที่ควรจะต้องเป็นในต้นทุนของเขาแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
อาจารย์เจี๊ยบช่วยเล่าหน่อยครับว่ามันแตกต่างกันจากสาเหตุอะไรครับ
ตัวตั้งต้นในการซื้อสินค้าต่างประเทศเนี่ยต้องใช้ตัวไหนในการบันทึกบัญชีกันแน่
ครับ
นะคะระหว่างของกรมศุลกากรนะคะซึ่งเป็นราคา ซี ไอ เอฟ
ครับ
กับราคาใน Invoice ที่เขาตกลงจริงๆกับต่างประเทศซึ่งเป็นราคา เอฟ โอ บี
ราคาไม่ตรงกันใช่ไหม
ไม่ตรงกันค่ะ
พอราคาไม่ตรงกันเนี่ยเราซึ่งเป็นนักบัญชีนะครับเราจะต้องรู้แล้วว่าเราต้องใช้ราคาไหนราคาหนึ่งเป็นราคา ซี เอฟ ที่กรมศุลกากรใช้ในการคำนวณเพื่อส่งภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับกรมสรรพากร
ค่ะ
ซึ่งราคานี้ไม่ใช้ถูกไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
เพราะราคานี้เป็นราคา ซี เอฟ ราคา ซี เอฟ ก็คือราคาสินค้าบวกค่าประกันบวกค่าขนส่ง
ค่ะ
มันจะทำให้มูลค่าต้นทุนของสินค้าที่เราซื้อมามันบวม
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องของทางราชการ
ค่ะ
แล้วเมื่อเราเป็นนักบัญชีเราจะออกงบเราควรใช้ราคา เอฟ โอ บี
ใช่ค่ะตามที่ตกลงซื้อขายกันจริงๆ
เช่นยกตัวอย่างเลยนะครับถ้าราคา เอฟ โอ บี มูลค่าสินค้าล้วนๆเลยอยู่ที่แสนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ราคา ซี เอฟ เป็นราคาสินค้าแสนหนึ่งบวกค่าขนส่งหมื่นหนึ่งบวกค่าประกันอีกหมื่นหนึ่งรวมเป็นแสนสอง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นราคา ซี ไอ เอฟ ที่กรมศุลกากรใช้มันเป็นเรื่องของหน่วยงานราชการใช้ที่แสนสอง
ค่ะ
แต่นักบัญชีเวลาลงบัญชีต้องลงตามความเป็นจริงควรต้องใช้แค่เพียงแสนเดียวด้วยราคาที่จ่ายเงินเป็นต้นทุนจริงๆแต่สำนักงานบัญชีนั้นใช้ราคา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซี เอฟ อ้าวแล้วตัวเลขมันเอามาจากไหนล่ะอาจารย์เจี๊ยบถ้าเกิดเอามาจากข้อมูลทางเอกสารเลยมันง่ายกว่าไหมที่เราเอามาจากของกรมศุลกากรเลยอ่ะ
ค่ะ ข้อมูลนะคะที่สำนักงานบัญชีท่านนี้ใช้นะคะ จะอยู่ที่ใบขนสินค้าขาเข้าค่ะ จะอยู่ด้านล่างสุดหน้าสุดท้ายเลยนะคะ ที่กรมศุลกากรแปลงค่าออกมาแล้วว่าเนี่ยคือราคา ซี ไอ เอฟ ซึ่งเป็นเงินบาทไทยเรียบร้อยค่ะ
ซึ่งศุลกากรก็ไม่ได้ให้คุณเอาตัวเลขนี้มาลงบัญชี
ไม่ไม่ไม่เขาจะเก็บภาษีในส่วนของเขาเท่านั้น
มามันเป็นเรื่องของเขาคราวนี้เมื่อนักบัญชีจะเอามาลงบัญชีเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงครับ
ค่ะ เอามาบันทึกบัญชีเนี่ยจะต้องเอาราคาใน invoice นะคะ ซึ่งเป็นเงินตราต่างประเทศตั้งค่ะอาจารย์ เอาตัวนั้นแหละมาคำนวณค่ะ
เอาตัวที่เราจ่ายจริงๆ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือทำให้มูลค่าต้นทุนของสินค้าที่ซื้อมาผิดพลาดไป
ใช่ค่ะ
โอเคนี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับประเด็นที่สองมีอีกครับเป็นเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนครับ ผู้ประกอบการท่านนี้เข้าใจว่ากำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยระหว่างที่เขาคิดไว้ก็คือเขามีตัวเลขของเขาอยู่แล้วที่เขาบันทึกความทรงจำไว้เนี่ยไว้ดูเองกับตัวเลขที่สำนักงานบัญชีคำนวณให้ กับมีความห่างกันมากเลยครับกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งขอเท้าความก่อนนะครับว่ากำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนมันเกิดจากผลต่างระหว่างที่เราไปซื้อมากับที่เราจ่ายเงิน มันต่างกัน ก็เลยเกิดกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน ถูกไหมอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้เขาก็เลยมองว่ามันไม่น่าจะต่างกันมากขนาดนี้คือเขาคำนวณเองมันต่างกันนิดเดียวแต่ทำไมสำนักงานบัญชีไปคำนวณว่ามันต่างกันเยอะมากถ้ากำไรเกิดถือเป็นรายได้ทางบัญชีแต่ถ้าเกิดขาดทุนก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายในทางบัญชีแต่สำนักงานบัญชีกลับทำให้มีผลต่างเยอะมากเลยกว่าที่เขาจะยอมรับได้ครับอาจารย์เจี๊ยบช่วยเล่าหน่อยว่าทำไมมันถึงต่างแตกต่างกันครับ
ค่ะ อันนี้อัตราแลกเปลี่ยนที่จะใช้ก่อนเนาะ โดยทั่วๆไปขอเท้าความอัตราแลกเปลี่ยนที่เราเจอกันเลยนะคะ มีอยู่สามอัตราค่ะ
สามอัตราเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ามีอะไรบ้างครับ
อัตราแรกนะคะ เป็นอัตราของกรมศุลกากรค่ะ
อัตราของกรมศุลกากรศุลกากรก็จะมีไว้ใช้ในการจัดเก็บภาษีของเขาเอง
ใช่ใช่ค่ะซึ่ง
แล้วมันประกาศยังไงครับตรงนี้
จะประกาศเดือนละครั้ง
อัตรานี้จะเดือนละครั้งเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ สมมติในเดือนธันวาคมปีหกห้าเนี่ยนะคะ จะใช้อัตราเนี่ยเขาจะประกาศออกมาเลยว่าอัตราอยู่ที่เท่าไหร่เดือนละครั้ง
อืม โอเค
ค่ะ
สองครับ
สองนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
ครับ
ซึ่งจะประกาศวันละครั้งจะขยับลงมาอีกถี่ขึ้นอีกนะคะ
อืม
วันละครั้ง
ก็ใกล้เคียงความเป็นจริงมากกว่านะเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีการซื้อขายกันเนี่ยเดือนหนึ่งน่าจะหลายครั้งอยู่
มากกว่าค่ะอาจารย์ อือหือ
อ่าธนาคารแห่งประเทศไทยนี่วันละครั้ง
ค่ะ วันละครั้ง
อ่าแล้วมีอีกไหมครับ
มีอีกค่ะ สามค่ะ ธนาคารพาณิชย์ไทย ก็คือธนาคารกรุงเทพกรุงไทยไทยพาณิชย์ทั่วไปนี่แหละค่ะ
ครับ
ซึ่งจะประกาศวันละหลายครั้ง
วันละหลายครั้งดังนั้น โอกาสที่เราจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารพาณิชย์ไทยเนี่ยก็จะดูสมเหตุสมผลกว่า เพราะว่าเราก็จะเลือกในช่วงเวลาที่เราซื้อขายกันจริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะบอกว่าตัวเลขอัตราแลกเปลี่ยนตัวไหนที่มันสะท้อนข้อเท็จจริงมากที่สุด ก็ต้องบอกว่าธนาคารพาณิชย์ไทยค่ะ
ครับ
ก็เลือกเลยธนาคารใดธนาคารหนึ่งนะคะ ถ้าใช้ธนาคารอะไรแล้วต้องใช้ธนาคารนั้นตลอดไป แต่ในทางบัญชีเรามีทางเลือกให้ค่ะ อยู่สองทางเลือก เลือกทางไหนแล้วให้ใช้ทางนั้นเลยนะคะ หนึ่ง คุณสามารถเลือกธนาคารพาณิชย์ไทยก็ได้
ครับ
หรือสอง คุณสามารถใช้เรทของธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้
โอเคคราวนี้ในสำนักงานบัญชีที่ทำให้เขาใช้อัตราไหนครับ
ค่ะ กรมศุลกากรค่ะ
ใช้กรมศุลอีกแล้ว
ใช่ใช่
ตัวต้นทุนก็ใช้ของกรมศุลเป็นตัวตั้งต้นเป็นราคาทุน
อืมอืม ค่ะ
อัตราแลกเปลี่ยนก็ใช้ของกรมศุลอีก
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วมันจะมีผลยังไงครับต่องบการเงินล่ะครับอย่างนี้
ก็มีผลค่ะ เพราะว่างบการเงินที่เขาบันทึกออกมาตัวกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนนั้นก็ไม่สะท้อนข้อเท็จจริงค่ะ เพราะฉะนั้นงบการเงินมันอาจจะไม่ใกล้เคียงความเป็นจริงเลยนะคะ ในเรื่องของการรับรู้รายได้ค่าใช้จ่ายค่ะ
อืม อืมโอเค อันนี้คือตัวอย่างบางส่วนนะครับที่เราเอามาเล่าให้ฟังจากการที่เจ้าของกิจการนำเข้าไปเจอปัญหามานะครับซึ่งเราซึ่งเป็นนักบัญชีหรือผู้ประกอบการก็ควรจะต้องทราบด้วยเพื่อให้เราเนี่ยทำบัญชีแล้วก็ใส่ตัวเลขให้มันตรงกับความเป็นจริงแล้วก็งบการเงินก็สะท้อนถึงข้อเท็จจริงแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้ใช้งบการเงินได้ดีที่สุดและก็เสียภาษีถูกต้องด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ